เรื่องที่หนึ่ง My Boss สองพันยี่สิบสี่กับดักรักบอสตัวร้าย
之前呢，田丽已经连续开除了十三个助理和实习生了。
ได้เล่าเรื่องราว
为什么呀？
他们都有一个特征，
ของทนายสาวมือใหม่เฉิงเหยา
都是女的，所以我们怀疑我们老板。
ที่ได้เช่าห้องทับซ้อนกับชายหนุ่มที่มีบุคลิกที่น่ากลัวและขวางโลกสุดๆ และเมื่อโอกาสไม่อำนวยสำหรับเธอ เธอจึงยอมเป็นเพื่อนรูมเมทกับเขา และความโชคร้ายก็มาเยือนเธอเมื่อเธอรู้ว่าชายที่น่าดูน่ากลัวกลายเป็นบอสของเธอที่แสนเย็นชาและไม่เป็นมิตร และพร้อมที่จะไล่เธอออกได้ตลอดเวลา และเรื่องราววุ่นๆก็เกิดขึ้นกับเธออย่างต่อเนื่อง สามารถรับชมซับไทยพากย์ไทยที่ ทรู ไอ ดี และ วี ไอ ยู เป็นซีรีส์ที่มีพล็อตเรื่องที่น่าติดตามและดูเบาสมองไม่ต้องคิดมาก ดูได้เรื่อยๆ การดำเนินเรื่องมีความสนุกและเร็วมากไม่ยืดเยื้อ การแคสติ้งดาราทำได้อย่างเหมาะสม และเป็นที่ดึงดูดมากๆ โดยเฉพาะบทบาทเหยาเหยารับบทโดยจางรั่วหยานนางแสดงดีและน่ารักสดใส ดูเป็นธรรมชาติสุดๆ เป็นสาวที่มองโลกแบบพลังบวก ซึ่งงานที่น่าติดตามก็มีมากมายล่าสุดคือเรื่องให้รักเยียวยากัน สองพันยี่สิบสาม คราวนี้มาประกบคู่กับหนุ่มฮอตสุดฮอตที่หน้าตาหล่อขั้นเทพ มองตรงไหนก็ลื่นตาไปหมดอย่างหนุ่มเชิญจิงฝีรับบทโดยเชียงเหิง ที่มีบทบาทเป็นหนุ่มทนายความที่มีนิสัยเย่อหยิ่งและมีโรคประหลาดนอนไม่หลับปากร้ายเย็นชา แต่เวลาคลั่งรักก็ออกอาการสุดๆ คอสตูมของเรื่องมีความเหมาะสมกับเนื้อเรื่องและดูทันสมัยมากๆ ทำให้นักแสดงมีความเป็นธรรมชาติและสบายตา สถานที่ถ่ายทำก็ดูเสมือนจริง เคมีของพระนางมีความฟินเกือบทุกตอนและ comedy ก็ธรรมชาติไม่ติงตองจนเกินไป เพลงประกอบก็น่ารักอบอุ่นมากๆ โดยเฉพาะเพลงกล่อมให้หลับ ฟังแล้วง่วงจริงๆชอบเพลงนี้มาก เป็นอีกซีรีส์ที่ดูแล้วไม่ตึงเครียดถึงแม้ด้านพระเอกจะออกแนวเครียดๆแต่คนอื่นก็ทำให้บรรยากาศซีรีส์เป็น rom-com โดยเฉพาะนักแสดงสมทบแสดงดีน่ารักและมีมุมแง่คิดให้หลายอย่างในรูปแบบพนักงานออฟฟิศซึ่งเป็นบรรยากาศแบบนั้นจริงๆพลาดไม่ได้จ้าซีรีส์โรแมนติกแบบขำๆสนุกจริงๆ
ได้
เรื่องที่สอง Our Interpreter สองพันยี่สิบสี่ วุ่นรักนักแปลได้เล่าเรื่องราวความรักของหลินฉีและเฉียวอี้เฉิง ช่วงเวลาหนุ่มสาวที่มีความรักแสนหวานชื่น แต่ด้วยเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้หลินฉีต้องสลัดเฉียวอี้เฉิงออกจากชีวิตไปเป็นเวลา แปด ปี โชคชะตาเล่นตลกทำให้พวกเขาต้องกลับมาเจอกันอีกครั้ง ในสถานะศัตรูทางอาชีพ และความรักที่เริ่มต้นด้วยความเครียดแค้นของเฉียวอี้เฉิง ความรักของพวกเขาจะดำเนินเป็นเช่นไรมาติดตามชมได้ ทรู ไอ ดี พากย์ไทย การดำเนินเรื่องดีมากรวดเร็วทันใจพล็อตเรื่องน่าสนใจทำให้น่าติดตามเพราะสนุกตั้งแต่ตอนแรกและไม่ง่วง เพราะข้ามไม่ได้มันสนุกในอารมณ์ที่หลากหลาย เช่นน่าทึ่งในความสามารถของนางเอกหลินฉีรับบทโดยวิกตอเรียซ่ง ที่แสดงดีสุดๆและเหมาะกับเธอมากในบทสาวนักแปลที่เก่งอัจฉริยะ ซึ่งเธอก็ได้ฝากผลงานมากมายจริงๆ อย่างเช่น ยอดคุณหมอหัวใจเกินร้อย สองพันยี่สิบสอง บอกให้โลกรู้ว่ารักเธอ สองพันยี่สิบสอง ตำนานร่วนหยางและอีกมากมายจ้า สำหรับเรื่องวุ่นรักนักแปลได้มาประกบคู่กับพระเอกหล่อเฟี้ยวระดับแนวหน้าอย่างเชิญชิงวี่รับบทโดยเซียวอี้เฉิง ที่หล่อทั้งหน้าตาดีและบุคลิกที่โดดเด่นซึ่งเป็นอะไรที่ดึงดูดคนได้ดูอย่างมากมาย ผลงานของเขาก็มีมากมายเช่นกันไม่แพ้ฝ่ายหญิงเลยจ้า อย่างเช่นเรื่องล่าสุดคือเรื่องกับดักรักบอสตัวร้าย สองพัน พันยี่สิบสี่ ดาวตกก่อเกิดรัก สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นหนุ่มที่มีผลงานอย่างต่อเนื่องเลย ส่วนเรื่องนี้วุ่นรักนักแปล สองพันยี่สิบสี่ เคมีของคู่พระนางก็น่ารักน่าหยิกมากๆ และมีทั้งนายหวานอมเปรี้ยวอีกด้วย ดูไปก็อมยิ้มไปและยังมีฉากที่คลั่งรักประเภทเอาใจแบบลับๆ ทั้งที่ยังไม่ได้คืนดีกัน ช่างแสนดีที่สุด บางฉากอาจจะดีตึงเครียดอยู่บ้าง แต่ก็มีหลายฉากที่ผ่อนคลายได้ costume ของเรื่องนี้สวยทันสมัยทุกชุด และมีนักแสดงสมทบที่สร้างสีสันให้กับซีรีส์มีหลากหลายท่านมาก ที่ทำให้ซีรีส์มีความสนุกและได้อรรถรสอย่างที่สุดจ้า ปมของเรื่องก็ทำให้น่าลุ้นทั้งด้านอาชีพการงานของทั้งคู่ว่าจะล้มใครได้ และลุ้นความรักของพวกพระนางที่จะลงเอยแบบไหน เป็นซีรีส์ที่น้ำดีพลาดไม่ได้เลย เรื่องที่สาม ฮวาชิงเกอร์ Different Pieces สองพันยี่สิบสี่ ได้เล่าเรื่องราวของวินชีเหยานักเขียนนิยายที่เขียนตอนจบดราม่าแรงสุดๆ ที่แฟนๆอ่านนิยายยอมรับไม่ได้ และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อเธอได้หลุดเข้าไปในโลกนิยายของตนเอง ที่ต้องตายด้วยฝีมือตัวร้ายที่สุด ที่เธอแต่งขึ้นมา เธอจึงทำทุกวิถีทางเพื่อเอาตัวรอด สามารถรับชมได้ที่ยูกุไทยแลนด์ พากย์ไทยที่โมโนแม็ก การดำเนินเรื่องมีความซับซ้อนและงงงวยมากๆในช่วงแรก แต่ก็มีความเป็น comedy และน่าตื่นเต้นทำให้น่าติดตาม และเดาทางได้ยากอีกด้วย ถึงแม้ว่าพล็อตเรื่องบางส่วนอาจจะมีความคล้ายคลึงของเรื่องข้านี่แหละองค์หญิงสามแต่ก็ไม่เหมือนกันทั้งหมด บทบาทของพระเอกติ้งเจินรับบทเป็นจีฉูออกแนวร้ายๆ มีบุคลิกที่น่ากลัวแสดงได้ดี แสดงออกทางแววตาได้ดุดันมากๆ แต่เวลาคลั่งรักก็กลายเป็นลูกแมวเชื่องๆ ซึ่งช่วงแรกๆ ก็จะเป็นเสือดุร้ายที่พร้อมจะตะครุบนางเอกของเราตลอดเวลา ก็เปลี่ยนเป็นแมวน้อยเชื่องน่ารัก และคลั่งรักเธอนั่นเอง ประกบคู่กับส่งอินเหลินรับบทเป็นอินชีเหยาผู้หญิงที่หลุดเข้ามาในนิยายตนเองที่ต้องเอามาชีวิตรอดจากสามีตนเอง เคมีของทั้งคู่ก็ฟินเกินคาด ถึงแม้จะมีฉากขายขำเยอะในช่วงแรก พอปลายเรื่องก็มีดราม่าที่ไม่ธรรมดาเลย ส่วนพระรองเรื่องนี้ก็หล่อไม่แพ้พระเอกเลย และมีหลายคนอีกด้วย อย่างเช่นคินซุนรับบทเป็นอิจี้หวิน องค์รัชทายาทที่หล่อหวานบาดใจมากๆในชุดโบราณ และเฉินฉีรับบทเป็นกงเย่ฉี
และดาราสมทบสาวสวยอีกหลายคนที่เข้ามาสร้างสีสันให้ซีรีส์มีความสนุกมากขึ้นอย่างเช่นจูหลงจุน รับบทเป็นลินซีเยา นักชันสูตรศพและจางเย่นาน รับบทเป็นจี้วานเอ๋อ องค์หญิงที่เชี่ยวชาญสมุนไพรเป็นอีกซีรีส์ที่สนุกมากๆอาจมีดราม่าช่วงท้ายๆเตรียมทิชชูรอไว้เลย จบแล้วจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า